สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีๆเข้ามาบ้างหรือไม่เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะรายจ่ายค่อนข้างที่จะรั่วไหลการงานก็ติดติดขัดขัดมีปัญหาแล้วในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายในช่วงนี้ท่านจะเป็นยังไงบ้างท่านจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่มารับฟังกันเลยค่ะดาวอาทิตย์จะย้ายในวันที่18สิงหาคมถึงวันที่18กันยายนนะคะและจะย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีให้กับท่านนั่นก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีธนูการงานของท่านในช่วงนี้นั้นถือว่าโดดเด่นไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะช่วงนี้ขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำให้เต็มที่ไปเลยค่ะลุยให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถเพราะงานที่ท่านทำอยู่นะคะ จะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นค่ะท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำคนจะชื่นชมคนจะพูดถึงท่านช่วงนี้จะมีคนจับจ้องท่านอยู่นะคะและช่วงนี้หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรเป็นพิเศษท่านทำได้เลยนะคะเช่นพูดคุยเจรจาต่อรองเรื่องงานสมมุตินะคะหรือตั้งใจที่จะติดต่อเรื่องที่สำคัญสำคัญเดินเรื่องเดินเอกสารต่างๆให้ท่านเร่งลงมือทำนะคะในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่าเป็นช่วงที่เหมาะมากท่านจะทำสำเร็จในที่สุดมีข่าวดีเกิดขึ้นนั่นเองค่ะช่วงนี้ออกพบปะผู้คนดีนะคะและศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมดีท่านจะได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่ถนัดและไม่คุ้นชินมากนักจะได้ร่วมงานกับคนเก่งมีฝีมือค่ะช่วงนี้ท่านจะได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆหรือว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแทนคนเก่าที่ออกไปหรือว่าตัวท่านนั้นจะมีคนดีมีฝีมือ มาอยู่เคียงข้างนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่มีลูกน้องมีบริวารช่วงนี้ลูกน้องของท่านนั้นเก่งนะคะจะมีคนเก่งๆเข้ามาร่วมทีมหรือว่าร่วมงานกับท่านช่วงนี้ท่านใดที่ค้าขายนะคะเหมาะแก่การพลิกแพลงการขายหรือปรับเปลี่ยนการขายค่ะเหมาะแก่การเพิ่มช่องทางการขาย เพราะว่าท่านจะมีรายรับเพิ่มมากขึ้น ท่านมีดวงได้ลูกค้ารายใหม่ๆนะคะ และจะเป็นลูกค้าที่ดี ช่วงนี้อย่าขายแบบเดิมๆเด็ดขาดนะคะ ชาวราศีธนู ให้ท่านมองหาไอเดียใหม่ๆ เพื่อกระตุ้นยอดขาย ช่วงนี้ท่านจะขายดีมีกำไรมีโอกาสได้ออเดอร์พิเศษพิเศษด้วยนะคะ อาจจะได้จากลูกค้าคนเดิมๆสั่งออเดอร์เพิ่มก็อาจจะเป็นไปได้หรือได้ออเดอร์จากลูกค้ารายใหม่นะคะช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้รับผิดชอบงานชิ้นใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ๆซึ่งเป็นงานที่ยากและท้าทายความสามารถของท่านพอสมควรและหากงานนี้สำเร็จนะคะท่านจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชมจะมีคนเข้ามาเสนอสิ่งดีๆให้ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะช่วงนี้งานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะยุ่งและวุ่นวายพอสมควรเหนื่อยกายเหนื่อยใจค่ะและคนในที่ทำงานบางคนยังคอยเป็นอุปสรรคสำหรับท่านอยู่นะคะการทำงานขอให้ท่านละเอียดรอบคอบหรือท่านต้องคิด หรือหากท่านจะต้องติดต่อกับคนอื่นๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะให้ท่านละเอียดรอบคอบด้วยเช่นเดียวกันค่ะพูดคุยให้ชัดเจน นะคะเพราะว่าท่านมีดวงจะทำงานผิดพลาดงานหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆมีดวงได้ทำงานบางอย่างซ้ำนั่นเองนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขหรือท่านใดที่จะต้องจัดเตรียมเอกสารต่างๆช่วงนี้ขอให้ท่านละเอียดรอบคอบให้มากๆนะคะจะติดต่อ การติดต่อต่างๆจะติดขัดอยู่บ้างแต่จะสำเร็จในที่สุดค่ะขอให้ท่านใจเย็นๆอย่าใจร้อนวู่วามกับทุกๆเรื่องแต่ก็อย่าได้ประมาทในทุกๆเรื่อง save ตัวเองให้ดีๆนะคะละเอียดรอบคอบให้มากขึ้นท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษาทำธุรกิจค้าขายกับชาวต่างชาติช่วงนี้จะดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ช่วงนี้จะมีงานที่ท่านไม่ถนัดและไม่คุ้นชินเข้ามานะคะโดยรวมนะคะการงานของชาวราศีธนูดีขึ้นแต่จะเหนื่อยมากอย่าใจร้อนวู่วามค่ะให้มีสติและสมาธิในการทำงานให้มากๆนะคะและหากท่านจะปรับความเข้าใจกับใครในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่าเหมาะมากเช่นเดียวกันค่ะช่วงนี้ดวงชะตาของท่านดีขึ้นจะมีโชคมีลาภศัตรูจะแพ้ภัยไม่สามารถทำอะไรท่านได้เลยนะคะแต่ก็อย่าได้ประมาทให้ท่านระมัดระวังศัตรูให้มากๆเพราะว่าเขาจะทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงการงานติดขัดมีปัญหาการแกล้งรังแกในรูปแบบต่างๆแต่ในขณะเดียวกันนะคะในช่วงระยะเวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างบางคนค่ะจะคอยช่วยเหลือคอยเป็นกำลังใจคอยสนับสนุนส่งเสริมผลักดันท่านจะมีคนคอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษานะคะช่วงนี้การเงินของท่านจะดีขึ้นมีโชคด้านการเงินค่ะมีคนคอยช่วยเหลือ support ด้านการเงินมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามานะคะหากที่ผ่านมานะคะการเงินของท่านมักจะติดติดขัดขัดรายจ่ายมากกว่ารายรับเพราะว่าท่านหมุนเงินหมุนหนักมากหมุนแล้วหมุนอีกยังไม่พอให้ใช้จ่ายช่วงนี้ท่านจะสบายจิต ใจขึ้นค่ะมีกินมีใช้สามารถผ่อนชำระหนี้สินต่างๆได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาหรือจัดการกับหนี้สินต่างๆได้หาทางออกให้กับตัวเองได้ในทุกๆเรื่องบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางด้วยนะคะบางท่านก็เงินเข้ามาดีกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างชัดเจนเห็นได้ชัดโดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายซื้อขายแลกเปลี่ยนซื้อมาขายไปเซลล์นายหน้าคนกลางนี่แหละค่ะอสังหาด้วยช่วงนี้รายรับเพิ่มขึ้นมีดวงได้เงินพิเศษมีข่าวดีด้านการเงินมีโอกาสได้เงินที่ท่านรอคอยด้วยนะคะงานบางอย่างที่ท่านขออภัยค่ะเงินบางอย่างที่ท่านไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางท่านได้เงินจากการเจรจาต่อรองบางท่านก็ผ่อนผันหนี้สินสำเร็จบางท่านได้เงินแต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินกู้ยืมสำเร็จได้รับการอนุมัติวงเงินนั่นเองนะคะช่วงนี้การเงินของท่านถือว่าโดดเด่นแต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าเงินที่ท่านจะได้หลักๆในช่วงระยะเวลานี้มักจะมาจากงานและจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเองนะคะคือพูดง่ายๆต้องเหนื่อยก่อนออกแรงก่อนจึงจะได้เงินมานั่นเองค่ะหากท่านใดมีรายรับเพียงช่องทางเดียวไม่มีรายรับพิเศษใดๆเข้ามาเลยนะคะช่วงนี้การเงินของท่านดีขึ้นท่านจะสังเกตได้เลยว่าการเงินดีขึ้นมีกินมีใช้การเจรจาต่อรองต่างๆถึงแม้ว่าจะติดขัดอยู่บ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะสำเร็จนะคะขอให้ท่านมีความพยายามอย่าถอดใจนะคะในช่วงระยะเวลานี้ช่วงนี้ท่านค่อนข้างเหนื่อยการงานเพิ่มขึ้นและหนักขึ้น ช่วงนี้ท่านจะมีการนำเงินไปใช้จ่ายเกี่ยวกับงานด้วยนะคะเช่นจะมีการตัดสินใจนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอดบางท่านก็ซื้ออุปกรณ์บางอย่างเพิ่มเติมหรือมีการปรับปรุงที่ทำงานร้านค้าซื้อสินค้าเข้าร้านช่วงนี้รายรับของท่านนั้นเพิ่มขึ้น รายจ่ายของท่านจะเป็นลักษณะได้มาจ่ายไปจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะเช่นซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมบ้านมีข้าวของเครื่องใช้บางอย่างภายในบ้านชำรุดพังเสียหายต้องซื้อของชิ้นใหม่มาทดแทนช่วงนี้ค่ะการเงินดีขึ้นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าท่านจ่ายเงินออกไปจะมีสิ่งของที่มีค่ามีราคาเข้ามาในบ้านคือจ่ายแล้วได้สิ่งของมาทดแทนและท่านมีดวงจะได้ซื้อสิ่งของบางอย่างที่ท่านนั้นอยากจะได้มานานหรือว่าตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้ซื้อหามาแน่นอนอยากจะไปไหนท่านก็จะได้ไปนะคะอยากจะให้เงินใครใช้หรือว่าอยากจะซื้ออะไรให้กับคนที่ท่านรักและเคารพท่านก็จะได้ซื้อค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีธนูการงานและการเงินของท่านถือว่าโดดเด่นมากๆหากที่ผ่านมารายจ่ายของท่านนั้นเยอะมากช่วงนี้รายจ่ายบางอย่างจะลดน้อยลงท่านจะ สบายใจมากขึ้นสำหรับเรื่องของการเงินรายจ่ายยังมีปกตินะคะแต่ว่าท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านสบายใจมากขึ้นโล่งอกโล่งใจมากขึ้นการงานเหนื่อยแต่ท่านจะมีกำลังมีแรงมีกำลังในการทำงานไม่เหนื่อยท้อล้าเช่นที่ผ่านมาด้วยช่วงนี้ท่านทำงานเก่งนะคะแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ดีและที่สำคัญงานจะให้โชคให้ลาภการเงินก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยขอเอาใจช่วยนะคะและขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ